Genshin Impact นะครับ เป็นเกมที่เปิดตัวมาในปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เป็นเกม Open World อ่า อาร์ พี จี ที่เป็นแนวอนิเมะแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังแมสอย่างมากมายนะครับ ก็เป็นที่ยอดนิยมเป็นเป็นอย่างมากนะครับกับเกมเมอร์หลายๆคน ผู้คนส่วนมากเนี่ยก็นิยมจะเล่นเกมนี้กันนะครับ คราวนี้นะครับ เกมเนี่ยผมเคยบอกหลายรอบว่ามันมีปัญหา เดี๋ยวมีปัญหายังไง เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันนะฮะครั้งนี้นะครับผมได้หยิบมือถือที่มีชิปอาอายุมากที่สุดเท่าที่มีในมือผมตอนนี้นะครับ ก็คือ Huawei Mate ยี่สิบ X นั่นเองนะครับ กับชิป Kirin เก้าแปดศูนย์ ที่เป็นเคยเป็นขวัญใจมหาชนมาก่อน และรุ่นนี้เป็นรุ่น Mate รุ่นสุดท้ายที่ได้มีการติดตั้ง Google Service ลงในตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ตัวเกมอัปเดตมาได้ปีกว่าๆนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ โดยเครื่องที่ใช้ครั้งนี้นะครับ จะเป็นเครื่องเดิมที่ผมเคยใช้มาก่อนนะครับ ก็คืออ่า Huawei Mate ยี่สิบ X อย่างที่บอกนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะเป็น อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง แล้วนะครับ ก็เวอร์ชันสิบสอง แล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุด ล่าสุด สุดล่าล่าสุดเท่าที่มันจะมีมาให้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็น recently performance ของมันละกัน โอเค ตอนนี้ Genshin Impact ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันว่ามันมีปัญหาอย่างไรอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่เมือง อ่า ยืนยืนอยู่ริโตนะครับ ของเมืองอินาซุมะ ก็นี่นะฮะ บางคนอาจจะสังเกตเห็นนะเล่นไปสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเปลี่ยนตัวสักครู่นะฮะ โอเค เปลี่ยนตัวเสร็จแล้วนะครับ พร้อมเปิดเสียงด้วยนะครับ ก็หวังว่าน่าจะจับเสียงผมได้อยู่เนาะ ตอนนี้นะครับก็ไหลลื่นสบายๆนะครับ เอ๊ะ มันกลัวหรืออะไรยังไง เดี๋ยวต้องลองเล่นไปเรื่อยๆกันนะฮะ อย่างอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเครื่องนี้นะครับเป็นชิป Kirin เก้าแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งออกมาเกือบเกือบสี่ปีแล้ว อืม
無駄な時間を過ごしてると
ออกมาเกือบสี่ปีแล้วนะครับ
仕事が終わらないわよ。
ก็ ยังถือว่าทำได้ค่อนข้างดีอยู่นะ คราวนี้ปัญหาเนี่ย ปัญหาที่ผมอยากจะบอกเล่าให้ ให้ฟังกันเนี่ย มันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ชุกชุมนิดนึงแล้วกัน หวังว่า มือถือเครื่องที่ใช้อาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ Huawei Mate สี่สิบ Pro อัดอยู่นะฮะ นี่คือวิดีโอแรกที่จะลงช่องผมนะฮะ ที่อัดด้วย Mate สี่สิบ Pro ก็ อืม Kirin เก้าแปดศูนย์ นะฮะ ซี พี อ่า โดยสเปคภายในจะเป็น ซี พี ยู Cortex เอ เจ็ดสิบหก
急がないと。
อ่า สอง คอนะครับ วิ่ง สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ แล้วก็ เป็น Cortex เอ เจ็ดสิบหก อีก สอง คอนะครับ รวมกันเป็นมี เอ เจ็ดสิบหก สี่ คอนะครับ โดยมี สอง คอวิ่ง วิ่ง สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ อ่า เอ เจ็ดสิบหก อีก สอง คอวิ่ง หนึ่งจุดเก้าสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็มีอีก สี่ คอนะครับ เป็น Cortex เอ ห้าสิบห้า วิ่ง หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็พร้อมกับ พร้อมกับการ์ดจอนะฮะ การ์ดจอ เป็น Mali จี เจ็ดสิบหก สิบ คอนะครับ ความเร็ว เจ็ดร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ อ่า คราวนี้ เริ่มเห็นปัญหาหรือยังฮะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า
新しいお着物、ちょっと見ていきませんか？
เวลาเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ มันจะมีอาการกระตุกเป็นเจ้าเข้าแบบนี้นะฮะ คราวนี้ปัญหามันอยู่ตรงไหนล่ะ ที่ผมอยากจะให้ดูนะ อ่ะ พอผมเลิกเล่นปุ๊บมันจะไม่กระตุก ก็โอเค ปัญหาอยู่ที่ว่า นี่นะครับ ปัญหาอยู่ที่ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวพาไปทำ quest เลยแล้วกัน จะได้ เห็น situation ที่แท้จริงนะครับว่ามันเป็นยังไง หูร้อนจีเหมือนกันเนี่ย ปล่อยให้มัน render ภาพกันนะฮะ
昨日終わるはずだった仕事をどうしてあの人たちは今日まで引き延ばしたのかしら。
ข้อติของ Mate ยี่สิบ เอ็กซ์ เลยนะครับ ก็คือเวลาเล่นเกมสองมือนะครับ ด้วยความที่ลำโพงมันอยู่ตรงนี้เนาะ มันจะบังมือเต็มๆเลยนะฮะ นี่ฮะ เห็นปัญหาหรือยังฮะ ชิปตั้งแรงกระตุกได้ไงนะฮะ ก็นี่ผมยังไม่ได้ทัน ผมยังไม่ทันจะ ผมยังไม่ทันจะเล่น ต่อสู้อะไรเลยนะ อืม แต่กระตุกซะแล้วนะฮะ แต่ถือว่าอาการดีกว่า ที่เคยเป็นนะฮะ ที่เคยเป็นมันไม่กระตุกขนาดนี้ หิวเลือดก่อนนี่กระตุกขนาดนี้นะ มัน มันเกิดจากอะไร เดี๋ยวผมพาไปดูสาเหตุกัน สาเหตุนะครับ ลอง อ่า สาเหตุนี้ต้องดูด้วยแอป DevCheck นะครับ เป็นไอคอนแบบนี้นะ ขึ้นมา จะเห็นผมเปิดบ่อยๆนะฮะ ตอนนี้เป็น อี เอ็ม ยู ไอ สิบสอง ก็จะสามารถ detect ซี พี ยู clock ได้ทั้งหมดแล้วนะฮะ ก็นี่ฮะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ฮะ จี พี ยู clock เนี่ย จะเห็นว่ามันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะ คือคือปกติของมัน ซี พี ยู load ก็แค่นี้เองฮะ ซี พี ยู load ก็แค่นี้เอง นี่ฮะ สังเกต จี พี ยู clock นะฮะ เวลาผมเดินไปเรื่อยๆ มันจะมันจะตกลงมาเห็นไหม อันนี้ถือว่าอาการดี ดีขึ้นกว่า ดีขึ้นกว่าที่แล้วแล้วมานะครับ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย อ่า จี พี ยู ของการ์ดจอของเครื่องนี้นะครับ จะลงไปวิ่งต่ำสุด วิ่งต่ำสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์เท่านั้น ก็รุ่นตอนนี้ก็ยังถือว่าวิ่ง สองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซึ่ง สองร้อย เมกะเฮิรตซ์นี่ก็คือ อ่า ยังไม่ต่ำสุดนะ นี่ เดี๋ยวผมพาไปบวกแล้วกัน ตอนนี้ ตอนนี้ผมเปิดอะไรอยู่บ้าง ผมเปิด อ่า นี่ การเล่นเกม การเล่นเกมผมก็เปิดอยู่ อะไรต่างๆนานา ผมยังไม่ได้เปิด Gaming Performance Mode นะ อ่า นี่วิ่ง สองร้อยแปด นะฮะ ซึ่ง ซึ่งความร้อนจริงๆมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะ แต่มันกระตุกได้ยังไง คุณลองดูสิ นี่ ความร้อนไม่ได้ร้อนเลยนะฮะ แต่มันกระตุก อืม ตอนนี้อุณหภูมิห้องของผมคือประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ อาจจะไม่ได้ ยี่สิบห้า เป๊ะ เพราะว่ามัน <laughs> มันก็มีแอร์ตัดบ้างอะไรบ้างนะฮะ อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวพาไปบวกกัน ดูฮะ กระตุกยับเยินฮะ กระตุกยับเยินเล่นอะไรก็ลำบากไปหมดแหม อ่า นี่ ดูสภาพแล้วคือไม่สามารถเลยนะ ไม่สามารถเล่นได้เลย ก็โอเคฮะ แต่เครื่องนี้นะครับ หลังจากอัปเกรดเป็น อี เอ็ม ยู ไอ สิบสอง แล้วเนี่ย อันนี้วิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์แน่นอนนะ ผมว่านะ นี่ฮะ วิ่งลงไปต่ำสุดเลย ต่ำสุดจริงๆแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ คือเล่นไม่ได้เลย อันนี้คือปรับสุดทุกอย่างนะฮะ กราฟิก เดี๋ยวผมให้ดูก็ได้อะ นี่คือปรับสุดทุกอย่างเท่าที่จะสุดสุดได้จริงๆนะฮะ นี่ อ่า บางทีมันก็มีอาการนู่นนี่นั่นนั่นบ้าง อ่า โอเค เมื่อกี้แอปตัดแล้วนะฮะ เพราะว่า อ่า ร้อนเกินจริงๆนะไม่ไหว ผมอาจจะ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะฮะ ก็ตอนนี้ผมเปิดพัดลมช่วยแล้วนะ ไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้ามากแค่ไหนนะฮะ แต่ก็น่าจะจับเสียงผมได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูปัญหาแล้วกัน พาไปดูวิธีแก้แล้วกันสำหรับเครื่องนี้นะฮะ แล้วก็ดูว่าไหวจริงๆไหมสำหรับเครื่องนี้ โอเค เราหนี หนีสลามก่อน ไม่ดิจัดการเลยดีกว่า มันหนีไปแล้ว โอเค นะครับ ก็วิธีแก้ปัญหาของ วิธีแก้ปัญหาของเครื่องนี้นะครับ Kirin เก้าแปดศูนย์ เนี่ยที่มันออกมาเกือบสี่ปีแล้วเนี่ยมันยังแรงอยู่หรือเปล่า มันก็ยังแรงฮะ แล้วก็ไหวกับเกมที่สบายๆเลยด้วย เมื่อคุณแตะปุ่มนี้นะครับ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเลยนะฮะ นี่ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหมว่ามันลื่นขึ้นแบบผิดลูกหูลูกตาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะเปิด Dev Check ให้ดู Dev Check จะแสดงอะไรให้เราเห็น คุณเห็น จี พี ยู ไหมครับ จี พี ยู Clock ครับ วิ่งขึ้นไปถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ ก็คือ maximum เท่าที่ตัวการ์ดจอตัวนี้ทำได้
刀は技を支え、
นะครับ ก็
匠は宝を有す。
ถือว่าสุดแล้วก็ ซี พี ยู ทำงานขึ้นมาเยอะมากเลยนะฮะ เพราะว่ามันส่งงานไปหา ส่งมาส่งงานไปหาการ์ดจอเพิ่มจริงๆนะครับ
うららかな日和です。
ก็ทำให้ Active มากขึ้นอีก
どこかへ行きませんか？
แต่ว่าการเปิดแบบนี้ก็คือเหมือนเปิด performance mode แต่เหมือนเปิดโหมดประสิทธิภาพ แต่มันไปเน้นที่การ์ดจอเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนลงไปเนี่ย เราเห็นว่าความร้อนขึ้นมานี่ ความร้อนนี่ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่เจ็ดสิบองศา อาจจะมีอาการนี่ตกไปบ้าง แล้วก็อาจจะมี frame rate drop บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดได้ มันเหมือน performance mode แต่ว่า แต่ว่าจะดูดีกว่านะ นี่เลยนี่ฮะ เอฟเฟกต์ที่ยังไม่เคยเห็นการ์ดจอมาลิจะเป็นอาการแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะค่อนข้างกระตุกก่อน อ๋อ
ご安心を。
โอ้ย ว้าว
ご助力を。
เอาจริงก็ถือว่าร้อนไม่เบานะว่าจะร้อนอยู่ช่วงนี้นะครับ พวก อ่า เมท พวกตระกูลเมททั้งหลายนะครับ แล้วก็มือถือ Huawei อีกหลายๆตัวนะฮะ เนื่องจากตอนนี้มีพัดลมเป่า พัดลมแบบลมเย็นๆ ยี่สิบห้า องศาเป่าอยู่ด้วยนะครับ มันเลย มันเลยแบบว่า แบบว่า <laughs> มันเลยแบบใจเย็นๆหน่อยนะครับ ซึ่งแค่นี้ก็หมดปัญหาแล้วครับ ไม่มี ไม่มีปัญหาเรื่องการกระตุกอะไรแล้วด้วยความที่ Mate ยี่สิบ เอ็กซ์ เนี่ยก็มีระบบระบายความร้อน ระบบจัดการความร้อนได้อย่างดีด้วย นี่ บรรยากาศสไลด์ บรรยากาศไหลไปไหนก็ลื่นหมดฮะ ลื่นหมดจริงๆ ความแรงของตัวนี้นะครับก็คืออยู่ที่ระดับ Snapdragon แปดห้าห้ นะครับ ก็เห็นไหมว่านี่ จี พี ยู clock จะตัน ตันเบ๊ะเลยนะ เจ็ดร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ มีตกลงไปบ้าง เพราะว่าไม่จำเป็นต้อง render นะ นี่ ถ้าเกิดว่าเราปิดโหมดนี้ล่ะ ส่งผลชัดเจนเลยนะฮะ นี่ ลงไปเลย เพราะฉะนั้นโหมดเมื่อกี้คือ gaming mode จริงๆนะฮะ ถ้าเกิดว่ากดเปิดเนี่ยแอปทุกอย่างจะดับนะฮะ แล้วก็ แล้วก็จะเร่ง ประสิทธิภาพเกี่ยวกับเกมทุกอย่าง ขึ้นมาหมดเลย เกี่ยวกับกราฟิกนะฮะ ซึ่งผมเคยเอาไป test AnTuTu แล้วนะครับ มัน ทำให้แรงขึ้นมากับ AnTuTu ไม่เยอะ แต่เวลาเล่นเกมมันเห็นผลจริงฮะ เห็นผลมาก นี่ ถือว่าไม่มีปัญหาเลย Kirin Kirin ไม่มีปัญหาเรื่องเล่นเกมฮะ ใช้ได้ตั้งแต่นี่เลย ใช้ได้ตั้งแต่ อ่า ใช้ได้กับ ทุกเครื่องที่มี อี เอ็ม ยู ไอ สิบสอง กับ Game Center แบบนี้เลยดีกว่า นี่ฮะ ลักษณะนี้ ก็ โอเคฮะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่า ก็มาบ่งบอก กันว่า Genshin มันมีปัญหายังไงนะครับ มัน มันทำงาน มันทำงานกับมือถือ Android ได้ไม่ถูกต้องนะฮะ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ผมเคยแจ้งไปแล้วด้วยนะ ตอนที่ผมใช้ Mate สามสิบ อยู่นะ ว่า อ่า จี พี ยู clock มันตก clock จี พี ยู clock กับ speed ของการ์ดจอมันตกนะฮะ มัน มันดันได้ไม่สุด ก็ อืม นั่นแหละ การแก้ปัญหานะครับ ของ รุ่นนี้ก็ อาจจะสบายกว่ารุ่นอื่นๆ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า ROM ROM ของเครื่องอื่นๆเป็นไหมนะ แต่ ROM ของเครื่องของเครื่องหัวเว่ยนี่คือเป็น เป็นทุก เป็นทุกตัวเลยฮะ ยกเว้น ยกเว้น MatePad Pro ผมเนี่ย MatePad Pro ผมมัน มันไม่เป็นนะฮะ มัน Kirin เก้าพัน อี นะ แต่ว่าไอเนี้ย Mate สี่สิบ Pro ผมมันเป็นนะฮะ ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันเป็น Kirin เก้าพัน เลยนะ แรงกว่า Kirin เก้าพัน อี นี่ นี่ ไม่มีปัญหานะฮะ นี่ เท่ากับว่า Kirin เก้าแปดศูนย์ ยังสามารถ handle เกมนี้ได้สบายๆอยู่เลยนะฮะ แบบเอาอยู่หมัดเลยนะ นอกเสียจากว่าจะเจอความร้อนนะ ซึ่งมันก็ร้อนไม่เบาเหมือนกันนะ ร้อนไม่เบาเหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในห้องพัดลมหรือในห้องร้อนๆเนี่ย frame rate อาจจะตกง่ายถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเปิดโหมดนี้นะ แต่สำหรับ ใครที่เล่นในห้องเย็นๆ คือสบายๆอะ เมื่อกี้มือผมบังเต็มๆเลยนี่ เสียงมันจะไม่ออกนะฮะ เอาจริงผมเคยไม่เคยรีวิวเครื่องนี้ด้วยเนาะ อืม ผ่านมาตั้งสาม สาม สามปีสี่ปีละ โอเค ก็โอเคครับมันเป็นรุ่นที่แรรุ่นหนึ่งเลยนะฮะ ที่ผมบอกเลยว่า อ่าน่าประทับใจและน่าผิดหวังในเวลาเดียวกัน เพราะว่า รุ่นนี้นะครับ ถึงจะใส่ Kirin เก้าแปดศูนย์ ใส่แรมแต่ใส่แรมมาแค่หกกิก มันเป็นเครื่องเล่นเกมแต่ใส่แรมไม่แค่หกกิกนะฮะแล้วก็ ถึงจะใส่ระบบระบายความร้อนมาแต่ดันใส่ อ่า ใส่ Wi-Fi ใส่ Wi-Fi Wave วันมานะฮะ สองคูณสอง MIMO Wave วันผมก็งงมากเลยทำไมมันใส่ Wave วันมาก็ไม่รู้นะเพราะว่า เครื่องเล่นเกมทั้งทีทั้งที่ Mate ยี่สิบ กับ Mate ยี่สิบ Pro ใส่ Wave สองนะ bandwidth หนึ่งร้อยหกสิบเมกะเฮิรตซ์นะฮะ แต่ว่าเครื่องนี้ใส่มาแค่แปดสิบเมกะเฮิรตซ์เอง งงมากเลยสงสัยเอาเอางบมาลงที่จอหมดนะฮะ เออ แบต ห้าพัน มิลลิแอม ของเครื่องนี้นะครับ อ่า อยู่ได้นาน พอสมควรนะฮะแต่ว่า แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเล่นเกมแน่นอนมันลดเร็วฮะ แต่ ตอนใช้งานทั่วไปผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ มันไม่เชิงว่าเป็น ห้าพัน เท่าไหร่ จริงๆมันก็ ห้าพัน นั่นแหละมันอึด มากพอสมควรแต่ด้วยความเคยชินอาจจะรู้สึกไปเองนะว่า มัน มันไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะฮะ ว่าเวลาเล่นเราเวลาเล่นโทรศัพท์แล้วมันก็ดูเพลินๆใช่ไหมล่ะก็ อาจจะรู้สึกแบบอืม <laughs> enjoy ไปนะฮะ ก็โอเคฮะนี่โอ้โหลื่นลื่นจัดเลย เออ ก็เนี่ยสบายๆฮะเรา Genshin Impact Genshin Impact ก็เปิดตัวมาปี สองพันยี่สิบ ก็จริงนะแต่ว่า ทุกครั้งที่มันอัปเดตมันก็กินสเปคมากขึ้นเรื่อยๆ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 นะฮะ ก็ โอเค โอเคครับสำหรับ สำหรับเกม Genshin Impact ก็ผ่านไปนะครับเรามาดู ผล สาม ดี Mark กันบ้างนะครับว่าอยู่ระดับไหน สาม ดี Mark นะครับก็ เราจะให้ดูที่ Slingshot Extreme กันนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ได้ test Slingshot เฉยๆเพราะว่ามันเป็น OpenGL เวอร์ชันเก่าไปแล้วนะครับเพราะว่า ปกติถ้าเกิดว่าใช้ OpenGL ก็จะใช้เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง กันหมด สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง กันหมดนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณนี้ครับ สี่พันแปดร้อยสิบห้า คะแนน อ่าอยู่ระดับอยู่ประมาณไหนก็ อ่าแน่นอนว่าสู้ พี สี่สิบ Pro ไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ยังห่างจาก เอ็กซ์ เจ็ด Pro ไกลโหเลย เพราะว่า พวกนี้มันใหม่พวกนี้มันการ์ดจอใหม่กว่าเนาะ โอเค เอ็กซ์ เจ็ด Pro นี่น่าจะ Dimensity พัน Dimensity หนึ่งพัน plus นะครับ ก็ไม่แปลกใจหรอก นี่แล้วก็ แล้วก็ อันนี้ยังไม่ได้เป็นคะแนนที่สูงที่สุดเท่าที่ เครื่องนี้ทำได้นะครับ ก็ โอเค สาเหตุที่ผม test ไปก่อนเดี๋ยวมันเสียเวลาเยอะนะฮะ แล้วก็ Wildlife นะครับ Wildlife นี่ เห็นเห็นชัดเลยนะฮะ อืม อันนี้ผมเปิด Performance Mode แล้วนะ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว หรือจะ test ให้ใหม่ดีนะ แต่ว่ามัน แต่ว่ามันก็นานพอสมควรนะฮะ test กราฟิกแต่ละที แต่ ก็ให้รู้ไว้ว่าคะแนนมันอยู่ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ดีกว่า test ให้ดูกันตรงนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวผม เปิด performance mode เลยแล้วกัน แต่ว่า นี่ฮะ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าเครื่องนี้มันอ่าออกเปิดตัวมามาเปิดตัวมาเกือบสี่ปีแล้วเนาะ มันเลย มีผลเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมนะฮะ ซึ่งเครื่องนี้ก็เสื่อมหนักมาก เสื่อมหนักมากเลยนะฮะ นี่ อันนี้ Slingshot ก่อนนะครับ Slingshot อะไรเอ่ย ไม่ไม่ได้ดูเลย Slingshot อะไร Slingshot Extreme ผมขอถือขึ้นมาแล้วกัน เพราะว่า มันจะได้โดนพัดลมด้วยอ่ะ ไม่ใช่ Slingshot นี่ อันนี้มัน Wildlife นี่หว่า ครับ ก็ ภาพของ Wildlife ที่ Mate ยี่สิบ เอ็กซ์ ทำได้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ Kirin เก้าแปดศูนย์ ส่วนจอนี่ก็เป็น Full เอช ดี Plus นะฮะ ไม่ใช่ สอง เค แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าภาพตอนนี้มัน render ที่ สอง เค อยู่ แต่ว่า ตัว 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 Wildlife นะครับ มันใช้ Vulkan ในการ render มันก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของ Mali drop ไปหน่อยเนี่ยนี่ฮะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คะแนน ซึ่ง อืม อยู่ rate ประมาณนี้ นี่ แบตเหลือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็น รุ่น ตำนาน เรือธงรุ่นหนึ่งนะที่ ค่อนข้างจะ เป็นที่ น่าจดจำนะฮะ ผมเองก็ ที่จริงผมขายได้แต่ไม่อยากขายเลยจริงๆนะเพราะมันเป็นรุ่นที่ ค่อนข้างแรนะฮะอยากจะเก็บไว้ขึ้นหิ้งอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ Slingshot Extreme นะฮะ สังเกตนะครับว่าภาพนี้จะเป็นการ render ด้วย OpenGL อี เอส สามจุดหนึ่ง นะฮะ ซึ่ง จะลื่นกว่า Vulkan มากพอสมควรเลย อย่างที่ต่างประเทศเคยบอกนะครับว่า อย่างที่เว็บต่างประเทศ บางเว็บบอกนะครับว่า อ พอ เล่น OpenG พอเล่น Vulkan แล้วเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะ drop กว่า OpenGL มากพอสมควร ผมก็ไม่รู้นะเหมือนกันนะว่ามาลีไม่เก่ง OpenGL หรืออะไร หรือมันคอขวดที่ไหน แต่ที่รู้ Kirin ทั้งหลายนะครับ ชอบตันความร้อนนะครับ เวลาเล่นเกม ซึ่ง จริงๆเนี่ยผมพูดตามตรงว่าชิป Kirin เนี่ย ใช้งานทั่วไปเนี่ยดีมากเลยนะ แต่พอเล่นเกมแบบเต็มพิกัดจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามัน มันค่อนข้าง thermal throttling ง่ายมาก มันค่อนข้าง drop ประสิทธิภาพตัวเองง่ายมากเหลือเกินนะฮะ นี่ สี่เก้าหกหนึ่ง ฟิสิกส์สกงฟิสิกส์สกอร์บลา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 ก็ประมาณนี้นะฮะ พี สี่สิบ Pro อันนี้ Kirin เก้าเก้าศูนย์ ปล่อยเข้าไปนะฮะ โอเค ก็ตอนนี้เวลาตีสี่แล้วนะครับ ก็ ใครที่ ใครที่กำลังจะนอนนะครับก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับส่วนใครที่ ยังไม่นอนนะครับก็ พยายาม อย่านอนเช้าไปกว่านี้นะครับ ส่วนใครที่ เพิ่งตื่นนะครับก็ โอเคอรุณสวัสดิ์นะฮะก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันเองกันด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะแต่ตรวจแล้วผลไม่บวกนะฮะก็โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ